สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ซัดกันนัว เลขาครป.โต้ประยุทธ์ เลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวก็ไม่มีวันรวย แรมโบ้สยายปีกป้อง เลขาครป.โต้บิ๊กตู่ไม่เข้าใจปัญหาเกษตรกร เลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวก็ไม่มีวันรวย เพราะเจ้าสัวผูกขาดการเกษตร แนะปลดหนี้ธกส.ทั่วประเทศ แก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกร แรมโบ้ซัดเลขาครป.ฟังไม่ครบแล้วจับมากระเดียด นายกพูดถึงนักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เน้นประชาชนมีรายได้ครัวเรือน เป็นถึงเลขาครป.น่าจะมีสมอง เข้าใจเจตนานายกให้ประชาชนเลี้ยงไก่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ลดรายจ่าย ขออย่าเปรียบเจ้าสัว และหากว่างมากเอาเวลาไปทำประโยชน์ประชาชนมากกว่ามาโจมตีนายกจากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวกับประชาชนที่จังหวัดยะลา แนะนำให้เลี้ยงไก่บ้านละสองตัว จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนายเมธา มาสขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย ครป.โพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องดังกล่าวว่า เลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวก็ไม่มีวันรวย เพราะเจ้าสัวผูกขาดการเกษตร แนะปลดหนี้ธกส.ทั่วประเทศ แก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกร การที่พลเอกประยุทธ์บอกให้เกษตรกรเลี้ยงไก่ครอบครัวละสองตัวนั้น แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าใจปัญหาเกษตรเลย ทุกวันนี้ชาวนาในภาคอีสานหรือชาวไร่บนดอยก็เลี้ยงไก่กันทุกครอบครัว แต่กลับเป็นหนี้สินเรื้อรังกันทั่วหน้าทุกครัวเรือน บางครอบครัวเลี้ยงไก่หลายสิบตัวยังไม่พอกิน และไม่มีรายได้พอใช้จ่าย ถ้านายกรัฐมนตรีสนใจแก้ปัญหาชาวนาและเกษตรกรอย่างแท้จริง ต้องปลดหนี้สินทั้งหมดจากธกส.สหกรณ์ประจำอำเภอ สหกรณ์ประจำจังหวัด เพราะเป็นวงจรหนี้สินและดอกเบี้ยเรื้อรังที่ปิดโอกาสลืมตาอ้าปากของเกษตรกรไทย จนหลายครอบครัวไม่มีปัญญาจ่ายดอกเบี้ย ถูกธนาคารยึดที่ดินไปประเคนให้แก๊งนายทุนจังหวัดที่เดินเข้าออกธกส.เป็นว่าเล่น คอยช้อนซื้อในราคาถูก เพราะมีการฮั้วกันเกิดขึ้นทางที่ดีหากจะคิดแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน คือการปลดหนี้ให้เกษตรกร ยกเลิกหนี้สินในธกส.ไปเลยทั่วประเทศ แล้วให้ที่ดินคืนแก่เกษตรกรตัวจริง ในรูปแบบโฉนด ชาวนาที่เปลี่ยนมือไม่ได้ แล้วไปส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร และการรวมกลุ่มสหกรณ์ในรูปแบบวิสาหกิจ ไม่ใช่ระบบสหกรณ์ขูดรีดแบบที่มีอยู่ และตัดทอนการผูกขาดตลาดการเกษตรของกลุ่มทุนเจ้าสัวด้วยไม่ให้มีรูปแบบเกษตรพันธสัญญา หรือแรงงานทาสการเกษตรภายใต้บริษัทข้ามชาติที่ทุกๆปีชาวนาจะต้องหมุนเวียนหนี้สินจากการขายข้าวเพื่อจ่ายหนี้สินจากค่าปุ๋ยค่ารถไถนาค่ารถเกี่ยวและค่าจ้างจนไม่เหลือเงินสะสมและหนี้สินก็พอกพูนแล้วไปแก้กฎหมายให้ชาวนาผลิตเหล้าเสรีจากข้าวได้ด้วยไม่ใช่ค้างกฎหมายผูกขาดอนุญาตแต่เจ้าสัวผลิตเหล้าผลิตเบียร์เท่านั้นชาวนาไทยจะได้ร่ำรวยเหมือนญี่ปุ่นและอเมริกาทุกวันนี้กฎหมายไปเขียนไว้ชัดว่าอนุญาตให้นายทุนเจ้าสัวเท่านั้นที่ทำได้แต่ชาวนาทำไม่ได้ความเหลื่อมล้ำจึงเกิดขึ้นทั้งระบบทางที่ดีควรเก็บภาษีคนรวยในอัตราก้าวหน้าเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนำภาษีทรัพย์สินเหล่านั้นมาแก้ปัญหาความยากจนเชิงโครงสร้างคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นรัฐบุรุษจะต้องทำเช่นนี้ไม่ใช่เชิญกลุ่มทุนที่มีเป้าหมายเพื่อการค้าหากำไรสูงสุดจากสังคมมานั่งบริหารยุทธศาสตร์ชาติและวางนโยบายประชารัฐซึ่งก็จะทำให้เจ้าสัวทั้งหลายเท่านั้นที่เติบโตและได้กำไรส่วนชาวนาไทยเลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวก็ไม่มีวันรวย ล่าสุดนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนายเมธามาสขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยครป.โพสต์เฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์นายกที่กล่าวกับประชาชนจังหวัดยะลาแนะนำให้เลี้ยงไก่บ้านละสองตัวไม่เข้าใจปัญหาเกษตรเลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวไม่มีวันรวยเพราะเจ้าสัวผูกขาดการเกษตรโดยนายเสกสกลกล่าวว่าการที่นายกส่งเสริมให้เลี้ยงไก่นั้นเป็นเจตนาที่ดีนายกต้องการให้ประชาชนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านายกมองการไกลอยากเห็นประชาชนรู้จักหารายได้ทำการเกษตรอย่างพอเพียงให้มีมูลค่าในแปลงเกษตรของตนเองให้มีรายได้สูงขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนายกเน้นการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ในพื้นที่จำกัดที่มีและพูดถึงการเลี้ยงไก่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้บ้างลดรายจ่ายในครอบครัวซึ่งนายเมธาเป็นถึงเลขาครป.มีความรู้มีสมองก็น่าที่จะเข้าใจนายกและไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับเจ้าสัวเพราะคนละเรื่องกันมีแต่คนไร้สมองเท่านั้นที่เอาไปผูกโยงกับนายทุนหรือเจ้าสัวได้ส่วนการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและชาวนารวมถึงประชาชนทุกกลุ่มอาชีพนั้นนายกและรัฐบาลมีนโยบายให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะนายกให้ความสำคัญและทราบดีถึงความเดือดร้อนของประชาชนขอให้ประชาชนได้เข้าใจตัวนายกด้วยว่ามีเจตนาดีอยากแนะนำในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้โดยไม่คิดว่าจะทำให้ประชาชนร่ำรวยเช่นเดียวกันกับเจ้าสัว ซึ่งนายเมธาไม่ควรเอามาเชื่อมโยงกันเพื่อหวังโจมตีนายก ทั้งที่รู้เจตนาของนายกอยู่แล้ว และหากว่างมากเอาเวลาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ อีกทั้งที่ผ่านมาตนเองยังไม่เห็นว่าที่ผ่านมาครป.ได้เคยทำประโยชน์อะไรเพื่อประชาชนบ้าง นอกจากสนับสนุนกลุ่มม็อบต่างๆ ทำประเทศประชาชนเดือดร้อนไม่หยุด นายเสกสกลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ